พี่น้องฝนตกอีกแล้วอยู่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเสียมาอันก็ โอ้ย ยัดมาแล้วเนี่ย ซื้อมาดูมันหนักมาก
ปั่นน้ำปั่นไหมค่ะปั่นน้ำปั่นพี่น้อง
สวัสดีน้อง โอ้ย ต้องหาดู
สิปั่นน้ำปั่นมาให้นางเอกพี่น้องบ่ได้ ไปหานางเอกหลายมื้อแล้วเนาะเป็นอาทิตย์แต่ว่าจัก
แล้วก็ให้ ที่ห้องที่ มันก็มา
เพราะว่านางโทรไปหาไก่อยู่ตอนอยู่ปากซองนะ อยู่ไสเพิ่นว่า คือสิแม่นเพิ่นคิดฮอดนี่แหละ เฮาก็คิดฮอดเพิ่นคือกันแหละพี่น้อง ก็สบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้อง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เด้อพี่น้อง สิปั่นน้ำปั่นไปให้นางเอกเนาะพี่น้อง เอาสี่จอกหรือว่าสี่แก้วนั่นเองเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่านางสิอยู่หรือบ่ กำลังปั่นซอนางกำลังปั่นให้ ฝนมาตกซ้ำพี่น้องเอ้ยจะไปได้หรือบ่นี่ หมู่ทางปักสองตกหรือบ่เนาะพี่น้อง ไม่ได้จีบเป็นน้องแต่ทำไมไม่รู้มันมองเป็นแค่พี่ชาย ปั่นเผือกไว้ให้นางพี่น้อง เอ๊ะหยุดแล้วพี่น้อง หยุดแล้วฝนหยุดแล้ว
เลยมันเดี๋ยวหากูเราตกไหม
ท้องฟ้าสว่างไสว เพลงคุ้นๆนะพี่น้องเออนางอังกอร์พี่น้อง อังกอร์ตั้งแต่ปีสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสามมั้งถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้องประมาณนี้แหละ อังกอร์ภาคแรก ตั้งแต่ช่วง
ก้อนหกห้าหก
อ้ายผิดทองเจือเนาะแสดง จำเป็นอ้ายผิดทองเจือเนาะเท่านั้นแหละ ฮะจ่ายเงินนะพี่น้องไง <laughs> ไม่ได้จ่ายไง จ่ายเงินกันได้อะไรพี่น้องไง เอาให้นั่ง โอ้ยนางเอกเขาอยู่เพื่อนพอดีเอ้ย เป็นไง
สบายดีพี่น้อง
อยู่กันครบสี่คนอยู่บ่
รับวัคซีนมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
ได้เลยบ่
สบายเลยสวัสดีพี่น้อง
เออ อ่ะเอาเอาคนมาเอามาฝากคนละแก้วเอา
เออตัว ใจละลายเด้อ
คือเสียเสียคนงามทำไม
เอาละ
ขอบใจเบาใกล้ละลายพี่น้องเอ้ย
ขอบใจบอกไก่พี่น้อง
เอา ไปใช้ออนกับแม่เลย
นะอยู่ใน
เออ
หนาวเลยเข้าใน
เออ บ่ได้บ่ได้เห็นพ่อกันหลายมื้อเลยเนาะ
แมน
เออ คิดฮอดคิดถึงเฮ้ยก็เลยมาหา
อ่าแมน บายบายบาย
มาลองชิมกินได้อยู่บ่นี่นะน้ำเย็นนะ
ได้
ได้เนาะ
อืมน้ำเย็นน่ะกินได้
แต่ละลาย
แต่เหล้าเบียร์บ่ให้กิน
เหล้าเบียร์เนาะ
อืมแล้วก็กาแฟบ่ให้กิน
เราเขาก็บ่ได้กินอยู่แล้ว
พวกมีสารฟอร์มาลีนแล้วก็ อิหยังแอลกอฮอล์เนี่ย
นี่มา ยามบ้านน้องเนาะ
เออวันนี้มายามโมง
เพิ่นลงคลิป เห็นเพิ่นลงคลิปอยู่
เออ
ฉีดยาไปเท่าไหร่
ฉีดแล้วเขาจะฉีดมื้อ
วะ
วัคเอ่อวานซืนนี่มั้ง
หวานหวาน
อืม แอน ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นแหละเขาบอกให้กินนั่น
เออ
เหล้าเบียร์นะ
เขาก็บ่ได้กินอยู่แล้ว
แต่น้ำนะเขาให้กินโลดกินหลายๆโลดน้ำแห่งดีกินหลายแห่งดีน้ำนะ
เออ บ่เหล้าเบียร์เขาบ่ได้กินอยู่แล้ววะ
อืมเอาเบียร์บ่กิน
เขาบ่มีเงินซื้อ
<laughs> เฮาแต่กิน หากวิ่งซื้อวะ
บ่ได้กินหรอก
ไม่ได้จ่อย คิคิดฮอดกันอยู่บ่บ่ได้อยู่ห่างกันนั่น
แซ่บพี่น้อง
คิดฮอดกันอยู่
ขึ้นฮอดอยู่พี่น้องฮะ
เอ้ย <laughs> คิดฮอดอยู่พี่น้องไงคิดฮอดโตคือกันแท้
เรากินกันแล้ว
อืม
มันคือแต่เก่าได้เนาะบาดนี้
ฝนตกพี่น้องฮะ
อืมห่างกันแล้วบัดนี้
เออ
เนาะ
ก็แต่ความสัมพันธ์ก็ยังคือเก่าหั้นแหละ
อ่า
ฝนตกแห้ง
แต่ฮะ
โดนๆมา
พี่น้อง
อืม
เทื่อนึง
ความสัมพันธ์เรายังคือเก่าแต่
อืม
การเป็นอยู่ก็สิห่างกันบัดนี้
อืม เที่ยวไปเที่ยวมาอย่างนี้เนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เราก็สิ แบบก็สิมาหาพ่อหาแม่นำก็สิหาหมู่หาเพื่อนนี่แหละก็เที่ยวไปเที่ยวมาแหละ
เออ
แต่มันก็ สิ
เยอะเยอะ
สิแบบบ่ได้เจอกันดุคือแต่เก่าอะนะว่าง่ายๆคือแบบของเราอยู่ไกลกันเนาะ แซ่บอยู่
แซ่บพี่น้อง เนี่ยเติงแล้ว
<laughs> บ่ได้กินแต่เฮิงแล้ว
สองปีป่ะ
เออ ยังน่ะ
สวัสดีพี่น้องเขาเด้อ
กินข้าวเหรอ
เออมา
อ๋อ
แต่หิวเขา
ยายยังยายอะ
นอนเบิ่ง มันกินแล้วแล้ว
กินแล้วแล้วเออ
สวัสดีน้อง
สบายดี เป็นยังยายหนาวบ่อยู่หอใน
ดาว
เออ
ต้นพัน
หมึกอ้วนบ่ได้มามื้อนี้นะบ่ได้มานำ คันพาคันมานำสิพามายามอยู่
เรา
อืม
เราแม่
ฮะ
เรือ
มาสองคน แต่เรื่องเพิ่นเฮ็ดอิหยังเมียนห้องอยู่อยู่เฮือน กำลังปั่นน้ำอยู่เด้ฝนมาตกมาเออใครจะใครจะมันหยุดมา เออ โอ้ยเย็นดิ นั่งเล่นกีตาร์เนาะนั่นเนาะ กีตาร์หยอกสาวเนาะ
กีตาร์
คนพาแล้ว
นั่งเล่นกีตาร์หยอกสาวโอ้ยหยอกสาวเลยบ่มีผู้สาวซ้ำ
อืมแซ่บแซ่บนะ
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บสาวนางนะปั่นเลย
ว่า
เออ
เอาลงเบียร์ทั้งที่แล้วเปล่าบาดนี้
ไปไป
บ่คันอันนี้ของของอันแฟนข่อย
เออ
สีดำนี่ของข่อยสีขาว
อืมเดี๋ยวเป็นหลายคันพี่น้องเอ้ย
ใช่ทั้งทั้งรถใหญ่วะ
รถรถใหญ่บ่แม่นรถใหญ่ของบ่เฒ่า
ไอ้ก็ห้องเมียแต่
บ่ของบ่เฒ่าได้รถใหญ่นะ
ขึ้นบ้านไปทางเด็กขี้เนาะ ถึงครับมาพี่
แม่
แม่น
หาเลย
คันว่างเราจั่งคันว่างแล้วเรามีเงินเติมน้ำมันเราจั่งให้ขี่นะคันบ่มีเงินเติมน้ำมันก็เราขี่บ่ได้นะบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ให้ขี่ดอกเพราะว่ามันไปบ่ได้เด้รถคันบ่มีน้ำมัน
เออ
เออ
<laughs>
ใส่ลายเนาะ
เออ
มันมีลายอย่างต้องใส่ ประมาณสามพันเนาะ
บ่เราขี่รถจักรนี่มันบ่มันบ่เปลืองเด้
เออ
เราขี่
เรา
ใส่น้ำมันซาวพันกีบนี่โอ๊ย
สามพันกีบซ้ำไป
ส่ำสิไปรถใหญ่นี่ฮ้วย
สามพันกีบบ้านได้สามพันกีบ
รถใหญ่มันต้องเติมแสนกีบพู้นใด
เออแสนหนึ่งหมดแล้ว
เออ เป็นเงินไทยก็สามร้อยพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยสามร้อยบาทพู้นแหล้ว
มันต้องขึ้นมาแห้งนะ
ตัดผมมื้อใดวะ
เมื่อไหร่แล้ว
มื้อนี้
อืม
เออ
ผมเป็นผู้หญิงเหรอมาผู้ชายนะเขาเอฟซีมันว่าที่ตัดชงรอเหรอ
เออ สิเอาเมียหรือสิเอาผัวให้บัดนี้
มา
เอฟซีอะไรสิคอมเมนต์ว่าทรงรอนะบ่ที่
ว้าว เออ ไผพาไปตัดเจ้าอะ
บาง
บ่เลย
ไผพาไปตัดซะ
ทัสปิน
เออบ่าวคง
เออ เดี๋ยวจะพุ่นเฮ็ดยังกูมืออยู่พุ่น
อยู่พู้นนะ
เออ
บ่ได้เฮ็ดหยังแบบ
ขายเครื่องวะ
ขายเครื่องก็อู้มื้อนี้ก็บ่ได้ขายซ้ำมื้อนี้ว่าเพิ่นบ่สบายนะ
ตลาดมันเศร้าเลยวะเนี่ยกูมือนี่
เพิ่นบ่สบายแบบมันเงียบหลายมันเขาย้านโควิดหั้นน่ะเขาก็บ่ค่อยมาซื้อของเออไปมาก็ลำบาก
เออ เลยไปยังมาได้ แต่ยานเนาะ
อืม
ว่าอากาศหนาวฝนตกก็แจ้งหักเลยว่ะ หนาวไปหน่อย
เราขายก๋วยเตี๋ยวแล้วป่ะบัดนี้
อืมขายแล้ว
โอ้
ซาไปนะเริ่มตุ้ยเริ่มใหญ่แล้วนี่
ยังตกคือเก่าแล้วเนาะ
อืม
ยำข้าวได้หน่อยยำข้าว
เอารูปได้เคยขึ้นเอารูปได้ขึ้น
ตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
อืม ลูกสาวหน่อยเธอบริมือง่ายปะ
มื้อแลงนะ
อย่าเด้อบ้าบ่ ยำข้าวได้มันกินกินนะ เขาเอามาอวดมันนำมา
อืมยาก
หน้าหนาวไปหน่อย อืมเฮ็ดยัง บ้า ฮึ ฮึเถอะฮึ ฝนตกกับบ่แห้งพี่น้อง แลพ้นพาแล้วพ้นพามาข้างหน้าและแลเขาหน้าเฮือน แล้วก็ธรรมดาแค่นะ
อะไรมาน้ำเดทใหม่บ่นี่นะวะ หมองอันนี้
ฮะ
เออ
ในสโตร์ได้มาแล้ว
ตกอยู่บ่
น้อง
อากาศดีเนาะ
<coughs> อากาศดีนะ มันพา นี่ต่อขึ้น ไปว่าทางว่า
มีใครไร้คนในเวลาเดียวกัน เธอทำอย่างนั้นทำไมคนเดียว
อ้าวมึงไก่ยังโบ๊ทมาสิครัวทำไม ว่า เออไปไหม เฮ้ยเฮ้ยอย่าโคตรบ่ฮึ ฮะ
อ่าวิวงามเลย
โอ้ย
จ่อยทิวทัศน์ข้างหลังนะ
อืมพี่น้อง มันดื้อพี่น้อง ดื้อหัว ปลากระสับหมุนเบิด คือคนบ่ได้ตกให้เราคือหนาวอากาศเย็นๆ นอนเบิดมื้อพี่น้อง
ขันโฆษณาเขาจ่อยเจ้าขันจักโตนบ่นั่นปกติข้างหลังบ้าน
ขันเบิดเด้อ
ขันเบิดเลยบ่
เออ ขันเบิดเลยได้บ่
ได้
เจ้าขันไปได้ของเจ้า
ขันกับห้างอยู่ของข่อยหัก
เออ
ขันลายก็ยันอัน ขันขันลายยันอันคนเบิ่งรำคาญข่อยขันประมาณสามสี่ตัวหาตัวเลย
เออเขาคือสิขันนั่นแหละเขาขันที่หลายโพดแต่ของเขาเนาะ กินของลำคาญ
มันแล้วแต่ เอฟ ซี ไผมันนะบางเทื่อ เอฟ ซี เขาเข้าใจ แต่ ก็แล้วแต่นะมันขัดลงโฆษณามันแล้วแต่เจ้าของช่องนะ
จักมันไปขึ้นอยู่ประเทศใดเนาะ บ่มันไปขึ้นอยู่ประเทศใดเฮาเบิ่งเอาเอาเครื่องเอาเครื่องอื่นเบิ่งก็บ่เห็นนะ
อืม
เจ้าไปขึ้นหม้องใด
ยายมานั่งพี่ยาย
พอหลายพอโพ
อันนั้นเด้น้ำจะได้กินได้บ่เออยังเคี่ยวหมากบ่ มานั่งพี่เจ้าไหมมาเขากล้องน้องข่อยเนี่ย
อืม
อืม ไปพี่เออแหลมเลยพี่น้อง แหลมเร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
นั่งลงยาย
อาบอยู่บ่น้ำมันหนาวนี่เนาะ ซักยามาหนาวไป
อืม
พอเพียง คนมาเลย
วันนั้น ว่าเนี่ยคนนั้นยางมาแคปมาจอให้เนี่ย ใช่จอยคนเกาะเลยแคปมาจอ เออแหละ
นี่บ่
บอบอตัวพี่ตัวปุ่มขาวๆอยู่ขางเทิงปุ่มแดงพี่
โอ้
เออแหละเออนั่นแหละนี่สีนั่นแหละ เออ
ได้บ่นี่
ได้แล้ว
หมูหมองตั้งกล้องเนาะ
ได้แล้ว เออ
ของมันสาธารณะ
รับเท่าเองรับรับเท่าปั่นเบียร์มือเท่า แล้วอภัยน้องเขา โอ้ยกลายเป็น เตี้ยสการเตี้ย
นี่สื่ออัน อันนั้นเจ้าของอันช่องตัวนี้
สเปซใหม่แล้วทำไม
คือสาวจ่อยซ้ายอมในอันสื่อช่องอันสื่ออันส่งคำคอพินนะ บอกคงพาไปเอายังไม่ได้อยู่วะ
รอ
อืม
มีคนทะเลาะกัน
เออนี่สาวจ่อยซ้ายอมนี่
มัน
มันเรียกว่านั่น อืม
อืม
สาวจ่อยซ้ายอม มีของตั้งขาย นี่ เจ้าของช่องสาวจ่อยซ้ายอม
เฮ็ดมันตรงกับนี่บ่
พักหน้านอน
เออมันสีต้มกับอันนั้นไม่เอา กับพิมพ์มา
นบดมือ หาเพลงที่เข้าบ้านก็ได้นะ เนาะ
แข็งแรงมาอยู่บ่ได้
เปลี่ยน เดินทางเดิน
<laughs> มื้อนั้นไปหลินในพ่อว่าว่ายังไง
อ๋อ
ว่าไปหลินน้ำไม่พ่อคนพิการเฮือนเนาะพิการแขนขาหนึ่งคนละขางบ่
มือเดียว
คนละค่า
ม่วนอยู่บ่
สอง
คนคือกันบ่เหมือนกัน
น้ำกันพี่น้อง
มาเขาแจ้งให้เขาบอก
ไปเล่นน้ำกัน
ฮะ
เขาแจ้ง
รอรอแจ้งยายพ่อรอแจ้งพี่น้องเลยเราอะ
ก็แจ้งดูเถอะคือมันเท่าเลย
มัน
อืมยายพ่อเป็นขังเลยวะขังซ้ายบ่วะ
อืม
ยายพ่อขังขวาวะเออ
มันบอกเขา
ขังซ้ายเนาะ เจ้าขังขวาเนาะ แม่นแหละ
ก็คนว่าซื้อเป็นซื้อใบก็ได้ค่าคำบาย
เออได้นะใช่ไหมยังโอ้ยสาวจ่อยอ่ะสื่อสื่อช่องตัวนั้นดีสุดแล้ว
เดี๋ยวเขาจะอ่านแต่เขาจะแล้วก็เอาเงินมันสิมันสิตรงกับกับบัตรนะครับนี่ครับ
อ๋อมัน
ตรงกันเออ คือคือสบายใครกดให้
เออ
แต่ถ้าเอาเงินมันสิซื้อกับเงินมันสิตรงกันนะ
แต่เขาติดอันวอลเปเปอร์ใหม่นะ ในห้องเขาเขาแต่งห้องเดี๋ยวทำเบิ่งรวดห้องเขา
สมัยเบิ่งเด้อ
เออในสองเบิ่งเนาะ
สติ๊กเกอร์อะไรติดผ้าเนี่ยแต่มันมีแต่มันเรื่องเกิน พัดตอนหน่อย เดี๋ยวโอ้ย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณพักผ่อนนะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิร์ดสุขุมสุขคนสมองสมองเด้อ ขอบพระคุณหลายๆเนาะที่คอยให้กำลังใจของเฮาเนาะ เอ่อสิ่งใดอันประเสริฐขอให้นำสู่ชีวิตฐานเด้อพี่น้อง สบายดี